สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมองปล่อยสุขสุขคนกันเรากันนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุริโย Channel นะครับผม วันนี้นะครับมาขี่รถนะครับผม ขี่รถ ตาม ท้องไร่ท้องนานะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับฝนตกลิ้นแสะๆอันนี้คือบรรยากาศฝนตกพี่น้องบาง บางหน้าเพิ่นการ ลงเข่าแล้ววานแน่ดำแน่ โยดแน่ บางหน้าบางเจ้าเพิ่นก็ยังหาจัง ทาน้ำนะครับไถหดไถหยัง พี่น้องนะครับวิถีชีวิตของ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับผม บ่มีหยังนำเสนอครับพี่น้องเบิ่งโลด ให้หน้าตากาโอ้ยสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม อาจจะมีฝนลิ่นๆ ประปรายนะครับมีแต่ปลา มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ยปลาหลายหายวะนะ ปลาหักปลาแน่ ปลาจนบ่เห็นหนทาง <coughs> นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านนอก ของหน้าพี่น้อง ก็อยากจะมา เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอ ถ้าเพียงเท่านี้ จะเวลาคงใช้เวลาหลายปี ลองเพลงก็บ่ถึก มี แน่ใจ ถ้ามีสิทธิ์ห่วงเป็นก็ควงคนอื่น เจ็บช้ำกรำเกลือต้องนอนสะอื้นเดียวได้ รักเธอข้างเดียว แม้ยังไม่ชูทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจให้ฉันเป็นแฟน ใจเธอ ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอ เวลาเท่านี้ อันนี้กำลังสิเข้าไปอัน เข้าไปในตัวอำเภอเลยพี่น้อง อันนี้เริ่มจะไม่มีป่าไม่มีทุ่งนาแล้วนะครับ เป็น อันเริ่มแบบว่า เข้าอัน ในตลาดอำเภอแล้ว แต่ก็ยังถือว่าดีครับพี่น้องบ้านเฮา เพราะว่าป่าบ้านเรามันเยอะ มันก็เลยร่มรื่น นะ ป่าบ้านเฮามันหลาย สำเนียงกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง